ครับ สวัสดีครับ วันนี้ปามาดูปี้เปิ้นตกจ๋ำนะครับเนาะ อันนี้ต๋อนนี้เฮาอยู่บริเวณตี้บ้านวังจ๊างนะครับเนาะ ปี้มาแต่เจ๊าแล้วนะครับเนาะ
เจ้า
ขออนุญาต
เจ้าละ
ดูป๋ากำนะครับ
เจ้า
ครับ อันนี้ป๋าตี้เปิ้นได้นะครับเนาะ โอ้ นักขนาดนะครับ เนาะครับ ส่วนใหญ่เป๋นป๋าหยังนะครับปี้นี่
เป๋นป๋า ป๋าข้างลาย
ป๋าข้างลาย โอ้ นักขนาดนะครับ
โอ้ย วิทย์ไปละ
โอ้ ดูเปิ้นยกนะครับ โอ้ย นะพี่ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ มันจะอายกล้อง โอ้ นักขนาดนะครับ นะครับ ป๋าข้างลายเนาะปี้เนาะ
ป๋าข้างลาย
นะครับ ท่านผู้ชม นักขนาดนะครับ เยอะแยะเลย
ต้องมันเมิน
ต้องมันเมินยกเตื้องนะครับเนาะ ครับ ปี้เปิ้นยกแล้วนะครับ
ฮะ
ไปคลินิกว่ะ
ยก โอ้โห แล้วครับ นะครับ ดู ป๋าขาวนะปี้เนาะ ป๋าขาวข้างลายก็ครับ
เจ้า ป๋าขาวข้างลาย
เนาะ นะครับ ชมครับ เนาะ ครับ ปี้ขอดูกำนะครับ นะครับ ป๋าขาวข้างลายนะครับ ประมาณขนาดเนาะปี้เนาะ
เจ้า
ก๋านนั้นก็เป๋นกิโลแล้วครับ 2 โล 2 โลแล้วครับเนาะ น้ำนี่มันลุกไหนมาครับปี้นี่
ตังอะหยังก็ ตังไหนก็เจน
บ้านหยังครับ ครับ น้ำเนี่ยครับ
น้ำแม่ฮางนะครับ
อ๋อ บ้านน้ำแม่ฮางนะครับเนาะ
ครับ
อ๋อ นะครับ ยกแหมกำแล้วครับ ผ่อรอบนี้จะได้ก่อ
ได้
เออ มันมาเป๋นรอบแต๊เนาะปี้เนาะ
เป๋นรอบ
ครับ ปี้เปิ้นบอกว่า เดี๋ยวบึดต๋อนค่ำๆ นะครับเนาะ ส่วนใหญ่ปลาดุกปลาหลิมมันจะขึ้นเนาะปี้เนาะ จะขึ้นว่าจะลงนี่ปี้
มันจะลง
จะลงเนาะ เนาะ ครับ โอ้ วันนี้จะได้แหมก่อนครับ ปี้อันนี้เอาแจ้ก่อ มันแจ้ได้ก่อ
มันแจ้ได้ก็ได้
นะครับ ไก่อีกก็ปอกิ๋นแล้วนะเนาะปี้เนาะ <laughs> จะนักเหมือนกั๋นนะครับเนาะ ทอดนี่เหมาะขนาดนะครับ
เจ้า ทอดไข่เต็มต๊องอะ
เนาะ อ๋อ ยกแหมกำนะครับ โอ้ รอบนี้ได้แหมแล้วครับผม กี่ตั๋วนี่ปี้ สี่ห้าตั๋ว
เจ้า
นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะปี้
เจ้า
ใก้ๆ กำนะครับ
เจ้า
โอ้ บ้านเฮาเนาะ หาอยู่หากิ๋นแบบนี้นะครับเนาะ ธรรมชาตินะครับปี้ ครับ ม่วนไกอะเนาะปี้เนาะ
เจ้า ถ้าเฮามัดยกมัน มันบ่เข้า
อ๋อ
เฮายกมันเมิน
มันเหมือนยกเตื้องนะปี้เนาะ ครับ เข้าท่า เข้าท่าครับ ครับ โอ้ บรรยากาศนะครับ บ้านวังจ๊างนะครับ อำเภอเวียงชัยนะครับ นะครับ เขตของห้องนะครับ ครับ บรรยากาศดีนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ ครับ ยกเหรอ เอายกนะครับ ป๋ากระโดดนะครับ ตันก็หา
ตันอยู่
ตันอยู่นะครับ
เจ้า ได้สองตั๋ว
ได้สองตั๋วนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ไปทุ่ม ทุ่มแล้วก็เนาะปี้เนาะ
เจ้า ประมาณทุ่มละ
ตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม 7 นาทีแล้วครับ แต่ก็ยังมืดเตื้อนะครับเนาะ ยังมืด
มืดจ้า
เนาะ มืดจ้า
ต๋อนนั้น โอ้ ปลาดุกปลาหลิมมันน่องนะ โอ้ย
หนักขนาดเลยก็ครับ นะครับ ปี้เปิ้นยกมาแล้วนะครับ รอบนี้จะขึ้นมาก็ โอ้ ก็ได้อยู่นะครับเนาะ ได้ตวงนะครับ รอบนี้ ครับ ตั๋วใหญ่นะครับ นะครับ อาจจะมืดไปหน่อยนะครับเนาะ พอดีบ่ได้เอาไฟมาส่องนะครับเนาะ ปี้เปิ้นว่า ถ้าเอาไฟมาส่อง ป๋ามันจะบ่มานะครับเนาะ แล้วอันนี้ปี้เปิ้นจะเอาลงเงี่ยงข้างนะครับเนาะ นะครับ สังเกตดูตรงปุ้นนะครับ นะครับ ไอ้จ๋ำมันจะบ่ลงน้ำเนาะปี้เนาะ เปิ้นฮ้อง
เจ้า
เกิ้ง อะหยังก็ปี้ เกิ้ง
เกิ้งจ๋ำ
เกิ้ง
ตังหน้านี่มันจะลง
เกิ้งจ๋ำ
ลงไปดินพุ้นเนาะ
อ๋อ
เนี่ยมันจะขึ้นมาอีก เพราะ
ครับ ครับ นะครับ เกิ้งจ๋ำนะครับ
ถ้ามันมาต๋ำจ๋ำมันก็ เฮาก็ฮู้
อ๋อ มันตึงสั่น มันตึงดิ้นเนี่ยนะเนาะ เจ้า นะครับ เสียงกบเสียงเขียดก็ฮ้องนะครับ ยกแหมกำนะครับ เริ่มมืดละ โอ้โห นะครับ ได้แหมแล้วครับ <coughs> ครับท่านผู้ชม โอ้ นะครับ จะมืดไปหน่อยนะครับ พอดีผมบ่ได้เอาไฟมาตวยสักกำนะ นะครับ
ไฟก็มีอยู่นะ ฮะ ในตู้มาเอา
อ๋อ เป๋นไงครับปี้ ไฟแบบใดนะปี้
ผมว่าแบบ
อ๋อ เออ ผมก็เอามาอยู่ครับ แต่บ่ได้เอามาตวยเนี่ยนะครับ โอ้ ตั๋วชิ้นใหญ่นะครับเนี่ย ส่องมันเลยดี มืด ย้อนแสง นะครับ ครับ อันนี้ก็เป๋นป๋าตี้ปี้ตะกี้ตี้เปิ้นตกจ๋ำนะครับเนาะ ตี้จาวบ้านตี้เปิ้นตกจ๋ำนะครับเนาะ นะครับ เปิ้นได้ พอดีผมขอซื้อป๋าเปิ้นนะครับเนาะ นะครับ เป๋นป๋าขาว ป๋าข้างลายนะครับ นะครับ อันนี้ก็ 3 กิโลนะครับเนาะ กิโล 50 บาทนะครับ จ้วยอุดหนุนจาวบ้านเปิ้นตวยนะครับเนาะ ครับ ครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปตี้ไหนก็ฝากติดต๋ามตวยเหมือนกั๋นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ปะกั๋นคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม